สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเช็คแชมป์มอเตอร์ Channel นะคะ วันนี้วันอาทิตย์วันสบายๆเนาะ
นี
เดี๋ยววันนี้แปมจะพามาดูรถเข้าใหม่นะคะ
่ แล้วก็หัวลากวิกเตอร์
ใช่หัวลากวิกเตอร์เนาะอย่างที่หลายๆคนกำลังถามหาอยู่นะคะ
แล้วก็
วันนี้แบบมาจะพาแบบว่าดูแบบคร่าวๆนะ บางคันแต่ว่ายังไม่รู้ปีรถ บางคันก็ยังไม่รู้ราคา คันไหนที่แปมรู้นะแปมจะแจ้งเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันก่อน
รถ รถมันเพิ่งเข้ามานะ
คันแรก คันแรก
เอาคันแรกที่มาใหม่เลย
คันนี้นะคะ คันนี้เลย ยู ดี Quester นะคะ
ยูดี อ่า
ยู ดี Quester คันนี้เนาะ
สามเจ็ดศูนย์
ใช่ค่ะ
ปีห้าแปด
ปีห้าแปด คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เอ่อ ประมาณหนึ่งล้านกับสี่แสนบาท
อ่าเลขไมล์น้อยมากนะแสนโล
เลขไมล์แสนสี่
อ่าแสนกลางๆเนาะ
ค่ะ
สองเพา
คันนี้ คันนี้พิเศษตรงที่ว่าที่นอนสองชั้นนะคะ
ใช่แล้วหัวสูง
หัวสูง เดี๋ยวให้พี่ปอมพาไปดูภายในคร่าวๆ
หัวสูง นะมีหนึ่งคันเวเตอร์ จี ดับเบิลยู อี นะสามเจ็ดศูนย์แต่ลงหน้าเล่มนี้สามเจ็ดแปด
อืม
ดูดูดูสภาพเดิมๆโอ้ยางหน้าเต็มเลยเนาะอืมยางหน้าเต็มเลย
ยางยังเหลือเยอะอยู่นะ
สองเก้าห้านะครับด้านหลังมีบันไดอันนี้เจ้าของเดิมเขาติดมานะบันไดปีนขึ้นไปไปดูอะไรกันไม่รู้เนี่ยไปดูไปดูไฟหลังคามั้ง
<laughs>
ที่ <laughs> ทำมา
ยางหลังก็ยังดีอยู่นะคะ
เออใช้ได้ได้ใช่
ยังดี ยังใช้ได้อยู่อีกสักพักเลย
นะนี่ซุ้มล้อเดิมของแท้อยู่
คันนี้ลูกค้า ลูกค้าเก่าก็ดูแลค่อนข้างดีนะ ทั้งภายนอกและภายใน
ใช่นี่
คันนี้สองเพลานะ
นี่ครับ
สองเพลานะคะ
ตัวนี้เป็นสิบสองเกียร์นะตัวนี้ถ้าเปรียบเทียบก็คงจะเป็นเฟืองช้านะครับนี่ครับเดิมเดิม
อ่ะ ดูภายในกัน
นี่ครับสูงสูงมากมายรุ่นนี้รอบที่แล้วเราก็ขายพวกไอ้หัวสีส้มมาตัวนั้นรถเทสได
ใช่ รถเทสไดสีส้มนะ
สีส้มตัวนั้นถ้าอยากเห็นก็คงวิ่งวิ่งสายเหนือที่เห็นล่าสุดนะ
<laughs> ใช่ แต่ว่าใน ใน ในวิดีโอก็ ก็มีนะ พี่ปอนเคยถ่ายไว้ใช่ปะ
ใช่นะนี่ครับภายในที่นอนสองชั้นนี่ครับฝาอ้าวฝาเก็บสัมภาระยังเปิดอยู่เอาดูดูดูเลขไมล์นี่ครับเลขไมล์มองเห็นกันหรือเปล่าหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันนี่รถห้าปีห้าแปดก็ใช้งานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะเพราะรถเท่าไหร่ห้าปีใช้ก็โลเองหัวสูง
คันนี้มีชุดแต่งด้วย มีมิชลินใส่ด้วย
<laughs> บริการหน้ารถสองตัวโอ้ยองครักษ์นี่ข้างบนด้วยตัวหนึ่งนี่สามสี่สี่วิกเตอร์นี่ไปหมดแล้วนะ
ค่ะ ไปหมดแล้ว เดี๋ยวแปมพาไปดูสามแปดวิกเตอร์ก่อนเนาะ
อ่า
สำหรับคนที่กำลังหาแบบพวกวิกเตอร์สามสี่สี่นะคะ เดี๋ยวรอรอสักพักหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดู
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมา
รถยังไม่มา
เดี๋ยวตอนนี้มีฟูโซ่สามแปดแล้วก็ฮีโน่วิกเตอร์สามแปด
ตอนนี้จะมีสามแปดจะเยอะเลยแหละ เดี๋ยวมาดูคันนี้ต่อนะคะ
อยู่ รุ่นนี้มีสี่คันเนาะ
เดี๋ยวนะ
สี่คัน
สี่
สี่คันกลับมาใหม่คู่กับหาง semi dump
ประมาณสี่
น่ะสี่คันนี่
อันนี้ก็ปีปีประมาณปีหกศูนย์นะคะ อันนี้ยังโฉมหน้าเดิมอยู่
เนี่ย
ยังไม่ได้แปลงยังไม่ได้ทำอะไรให้เลย
เดิมๆอยู่ยังไม่เก็บงานเนาะเรายังไม่ใส่ชายล่างให้แบบนี้เลย
เรายังไม่ได้เก็บงานให้สวยๆอย่างนี้นะ
อ่าเสริมหล่อ
หรือใครอยากได้แบบเดิมๆอย่างนั้นก็ได้นะคะ
ใส่
แต่ว่าเดี๋ยวใส่ชายล่างให้
อืมนะครับนี่ตัวนี้แล้วรอเสริมชายล่างไปก็เป็นทั้งรถหัวลากเป็นทั้งรถไถ <laughs> รถไถด้วย
อ่ะเดี๋ยวคันนู้นนะคะ คันนู้นเป็นฟูโซมิซูบิชิฟูโซนะคะ
มามาคันนี้
ปี ปีห้าหนึ่งปีห้าหนึ่งคันนี้ปีห้าหนึ่ง
ราคานี้ล้านเดียว
ร้านเดียวใช่เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะปีห้าหนึ่ง
ทอนหนึ่งบาท นี่หนึ่งล้านหนึ่งล้านบาททอนทอนหนึ่งบาท <laughs> เนี่ยสภาพ
สภาพคันนี้ก็ยังดูดีอยู่นะคะ
โอ้สวยมากเลยเนี่ยเลขใหม่ประมาณสักแปดแสนห้ามั้งตัวนี้แปดแสนห้า
อันนี้ อันนี้แบบจำไม่ได้แล้วว่าเลขไมล์เท่าไหร่
อืม <laughs> นี่ครับสภาพสวยมากเลย
เดี๋ยวดูภายใน
มีสองคันนะตัวนี้มีปีห้าแปดกับปีห้าหนึ่งเนาะ
ใช่
นะครับปีห้าแปดนี่เป็นเฟืองเร็วครับนี่ครับด้านหลังสวยมากสวยมาก
คันนี้มียางอะไหล่ด้วยนะ บางคันมันจะไม่มีมา
อืมบางคันแล้วก็แถมให้นะลูกค้านะครับ
บางบางบางคัน
นี่ไปดูภายในกันนะสวยอยู่นะร้านเดียวเนี่ย <laughs> ดูเลขไมล์รุ่นนี้ไม่ต้องเปิดหน้าหน้าจอ <laughs> เนี่ยเก้าแสนห้าภายในครบอยู่นะอุปกรณ์ครบครันฟุโซซูเปอร์เกตซูเปอร์เกตโชกุนโอ้ชื่อหลายหลายชื่อเหลือเกินรุ่นนี้บางคนก็เรียกซูเปอร์กีด
<laughs>
ซูเปอร์กีด
เดี๋ยวหนูเรียกซูเปอร์เกรดนะ
ไม่ที่กีดนี่คือการบริโภคน้ำมัน
เหรอ
ก็เรียกกีดกีดกีดการ์ดเลยการกินน้ำมัน <laughs> อืม
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันสองคันนี้ต่อนะคะ สามสี่สี่นะ คันนี้ปีประมาณปีห้าหกห้าเจ็ดนะคะ เดี๋ยวราคาราคาคันนี้ แต่ต้องอัปเดตกับเฮียก่อน เนาะยังไม่แจ้งแล้วกัน
รุ่นนี้เรามีอีกสองคัน
มีอยู่สอง
เหลืออีกสองคันสามสี่
เหลืออยู่สอง เหลืออยู่สองคันนะคะสามสี่สี่ตัวซีรีส์นะ
อ่าซีรีส์ห้า ที่เหลือติดจองไปแล้วเนาะ สามสามหกศูนย์รถแก๊สก็มีนะ
มีคันนี้ค่ะ มีอยู่สองคัน ทะเบียนมันจะต่อกันเลยห้าหนึ่งกับห้าสองนะ
อยากจะบอกว่า วิ่งแค่ห้าหมื่นโลก็มีนะ
ใช่ วิ่งน้อยมากเลย
ห้าหมื่นโล โอ้ยน้อยนี่ดูดูดู เนี่ย
ปีห้าเก้านะคะ
ไม่เป็นโฉมสุดท้ายของรถแก๊สแล้ว
ปีห้าเก้านะ
ดูยาง
นี่ยาง ยางเป็นเป็นยางใหม่ไปแล้วนะคะ เปลี่ยนยางใหม่หมดแล้ว
เราเปลี่ยนใหม่หมดแล้วอ่าคันนี้เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว สภาพเดิมๆนะ ดูครับเดิมๆ ตอนนี้ ไม่มีไม่ค่อยมีใครถามหารถแก๊สตัวนี้
ไม่ค่อยมีค่ะ แต่ถ้าคนที่ถามหาอยู่อ่ะ
รถ
มาที่เช็คแชมป์ได้เลยนะ มีอยู่สองคันนะคะ
สำหรับฮีโน่รถแก๊สเนาะ ช่วงนี้น้ำมันถูก
น้ำมันถูก
น้ำมันถูก คนเล่นรถน้ำมันเยอะกว่าเอ้ยเล่นรถแก๊สน้อยลงเล่นน้ำมันเยอะกว่า ฟูโซ่หัวเหลือง ตัวนี้
ยังเหลืออยู่สองคันเหมือนกัน
สองคันเนาะ ก็ ยกเลิกไปสองคันเนาะเดี๋ยวขายใหม่ นะครับ
อันนี้เป็นซูเปอร์เกตอีกคันหนึ่งนะคะ
ใช่นี้ตัวนี้ปีห้าแปด
ปีห้าแปด
ห้าแปดเลข เลขใหม่ประมาณ สามแสนได้มั้ย ตัวนี้มีระบบ
ไฮดรอลิก
ยกดัม อ่ายกดัม นี่ครับ
ยางเป็นยางแบบเดิมๆติดรถมานะ
อ่ายางหน้าใหม่นะครับ ยางคู่หน้าใหม่ ทำเป็นศูนย์ high speed เดี๋ยวดูภาพรอบดูภาพเอ่อดูรอบนอกก่อน นี่ครับ
วันนี้อากาศเย็นๆนะ
นะ ลม
ลม
ลมแรงมากเลยตัวนี้
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ปกติเราเดินแป๊บเดียวเหงื่อไหลแล้วอะ
นี่ดูภายในกันนะครับ ปีห้าแปดนะครับ มาดูครับดู สวยไม่แตกต่างกันเท่าไหร่กับตัวปีห้าหนึ่ง
ไม่ต่างกันเท่าไหร่
แต่ราคาต่างกัน
ต่างกันอยู่ ต่างกันประมาณ สองแสนได้
อ่าตัวนี้ล้านสอง นะตัวนี้ล้านสองนี่รถมาใหม่ รถมาใหม่มาวันนี้เอง
อันนี้นะคะ
วิกเตอร์สามแปด นี่คู่หาง
มัน
อันนี้มาหัวหางเลยนะ เนี่ยหัวหาง
ใครจะจับคู่หัวหางก็เอาคู่นี้ได้เลยนะคะ
พร้อมวิ่งเลยนะ
เอา
<laughs> สามแปดศูนย์เลขไมล์อยู่ประมาณสักสามแสนโลว่าคันนี้
ไม่ใช่
เท่าไหร่
เมื่อวานเมื่อวานพี่เปิดให้หนูดูแสนเท่าไหร่เอง
ใช่นะอ๋อใช่ใช่แสนกิโล ลืมไป จำผิดคัน
จำผิดคัน
นี่ครับ รถเพิ่งมานี่ก็รอล้างอยู่นะครับรอล้างก่อน วิกเตอร์นี่ก็มีเลขไมล์ตั้งแต่แสนกิโลจนถึงสามแสนโลเนาะ
ใช่ค่ะ
มีมีหลายราคาให้เลือกด้วย นี่ครับ เดิมๆคู่กับหาง อาร์ ซี เค นะ ตัวนี้มันเป็นสิบน็อตแล้ว มามา ดู ภายใน ภายในก็จะรกๆนะครับรถเพิ่งมา <laughs> เดี๋ยวรอทำความสะอาดเดี๋ยว นี่ดูเลขไมล์ครับ นี่แสนสามหมื่น แสนสามหมื่นแล้วก็มีแสนสี่หมื่นนะ มาคู่กับหางเซมิดำ ตัวนั้นขาย
เดี๋ยวพาไปดู
อ่าเดี๋ยว แยกขายก็ได้หรือว่าขายเป็นเป็นเซตไปก็ได้
แต่อยากขายเป็นเซตมากกว่า
มันมาคู่กันเนาะ
ใช่มันมาคู่กัน
มันมีระบบด้วย มีระบบมา เอ่อของสามมิตรเลย นี่นี่พาไปดูอีกคันหนึ่ง สามแปดศูนย์
คันโน้นคันโน้นอยู่ในโรงล้างรถ
ใช่ครับ รถปีห้าหกหกหนึ่งมั้ง ครับหกหนึ่ง
หนึ่ง ราคาคันนี้จะอยู่ที่สองล้านห้าแสน
สองพันห้าราคามาคุยกันอีกทีเนาะ เปิดราคาไว้ก่อน
คันนี้เลขไมล์แค่เท่าไหร่นะเจ็ดหมื่นเท่าไหร่
เจ็ดหมื่นโลครับ นี่ครับ
ส่วนใหญ่ที่นี่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เลยนะจะมีแต่รถแบบปีใหม่ๆเข้ามาเลยนะคะ
ปีใหม่ เลขไม่น้อยน้อย นี่ยกหัวเราล่างครับเนี่ย แต่ว่าสามมิตรคอกสูงนะ เจ็ดหมื่นโลนี่ยางเต็มอยู่แล้วนะ ตัวนี้เป็นมาแม่เดี่ยวนะครับแต่ลูกค้าอยากได้หางก็มีนะ หางพ่วงก็มี
มีมี
ที่เรารีวิวลุกโละหางพ่วงกับมีเยอะมีหลายราคาด้วย เนี่ยฝาท้ายไม่มีมา
พื้นแบบนี้เขาวิ่งเอ่อ
อืมไม่แน่ใจวิ่งอะไรเนี่ย
วิ่งอะไรมาฮะ
วิ่งอะไรเนี่ย
ไม้หรือเปล่า
มันคืออะไรเนี่ย อืมไม่แน่ใจเสริมเหล็กมา
เขาจะวิ่งไม้เหรอ
แต่ดูๆแล้วเหมือนกับขี้ยางข้างบน นู่นน่ะ นี่ฝาท้าย
ไม้ยางเหรอ
เออขี้ยางพวกนี้แล้วก็พวกวิ่งไม้ยาง เนี่ยน้ำหนักรถสิบสามตัน น้ำหนักบรรทุกสิบสองตันเนาะ ยาง เต็มเลย
ดูพื้นด้านนอก
อุ้ยพื้นแค่ดูมันก็สวยนะ เดี๋ยวรอล้างก่อนพวกนี้ เดี๋ยวล้างออกมาเลี่ยมแน่นอน นะครับ ตัวนี้เป็นเฟืองแปดสามเก้านะ เนี่ยแปดสามเก้า
เขาเรียกว่า
แบบสามเก้าก็เฟืองเร็วอ่ะเฟืองเร็วเร็วกว่าตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ติดจองไปแล้วรถสี่หมื่นโล เนี่ย
จริงๆอ่ะมันจะมาคู่กันกับคันนั้นแหละ แต่ว่าคันนี้มาก่อน
<laughs>
ก็เลยได้ขายออกก่อน
ใช่กระบะสวยด้วยคันนี้ สี่หมื่นโล ติดจองไปแล้ว
ไปเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวแปมพาไปดูคันสุดท้าย ที่เข้ามา
ตัวนี้ มาคู่กันเลยมันเป็นเซ็ตมาเลยอ่ะ
เป็นหัวลากกับหางเซมิดัมนะคะ
นะของสามเมตรนะครับตัวนี้สามรั้ว
เป็นรถปีประมาณ หก หกศูนย์หกหนึ่ง
อืม
โดยประมาณนะ
รถใช้งานน้อยด้วย เนี่ยเห็นรางไหมครับ รางท้ายหางเนี่ย <laughs> ลูกค้าใดที่กำลังทำถนนเนี่ย นี่ครับใช้งานได้เลย <laughs> นี่ครับสภาพนี่ก็ล้างเพิ่งเสร็จนะครับ สภาพเดิมๆ นี่ครับตัวนี้ก็แม่นะมาคู่กันเลย นี่
เนี่ยปีหกหนึ่ง
หางปีหกหนึ่งนะ
หกหนึ่ง
นะครับ ปีหกหนึ่งหัวก็ปีหกหนึ่งกันนะ
ใช่
นี่ครับมีระบบ พร้อมใช้งานเลย ตัวนี้เราเปิดราคาไว้ให้เหรอ
ราคาขายยกเซตนะคะ ราคาอยู่ที่สองล้านหกแสนห้าหมื่นบาทนะ
นี่
สำหรับคู่นี้นะคะ สำหรับคู่นี้เลย
นี่ครับ สามแปดศูนย์
ดูที่ล้างข้างในแล้วเนาะ
ข้างในข้างในล้างทำความสะอาดแล้ว เหลือแค่เก็บงานเนาะ
เดินดูภายในได้เลยค่ะ
นี่ ภายในเนี่ยครับ มาดูเลขไมล์กัน ตรงนี้รถเลขไมล์หมื่นกิโล แสนลงเนี่ยแสนกิโลลงเนี่ยเยอะตรงนี้ นี่ครับหนึ่งแสนสี่หมื่นโล หลักแสนลงช่วงนี้เยอะมาก นี่ครับท่านใดกำลังหา เอ่อ อะไรหัวลาก
กระผางเซมิดำ
คู่กับหางเซมิดัมนะ ตัวนี้เลยพร้อมใช้นะ
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดยังมีคันนี้อีกนะคะ
ลืมลืม
คันนี้อีกเพิ่งเห็นเมื่อกี้เหมือนกัน
มาใหม่เหมือนกัน เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ
เพิ่งมาอันนี้กำลังรอทำความสะอาดภายในแล้วค่อยไปล้างข้างนอกนะ
ใช่ครับ ล้างตัวนี้ก็ของกระบะสามเมตรนะสี่รั้ว ตัวนี้สองหมื่นกิโลเองนะ เนี่ยสองหมื่นกิโลนะครับเนี่ย มีส่วนช้าด้วยครับนี่รับประกันห้าปี
ยังติดอยู่เลยนะคะ
นะ แล้วก่อนห้าปี เดี๋ยวทูไปไปหาดูเลขไมล์ก่อน ถ้าท่านใดสนใจก็ลอง ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผม ทิ้งเบอร์ไปให้ มีหลายคันนะหลายราคา นะสองร้อยสิบ นี่ครับสองหมื่นสามพันกิโล มีตั้งแต่สองหมื่นขึ้นจนถึงสี่หมื่นโลนะ เอฟ อาร์ เรามี
มีทั้งแบบเอ่อดำดินดำเกษตรนะคะ อันนี้น่าจะสำหรับคนที่กำลังหาแบบวิ่งพวก
อัน
เอ่อ
เป็นดินเนาะพอมีเนี่ย
ดิน
แผ่นปูกระบะด้วยนะ
ได้อยู่ได้อยู่
ปิดทึบเลย สองหมื่นโล แต่ยางไม่เหลือเลยนะ <laughs> นี่ครับดูยาง โอ้ยางนี่หมดเกลี้ยงเลย กระบะก็สวยนะ
น้ำหนักน้ำหนัก
กระบะ ดูดูดูน้ำหนักครับ น้ำหนักรถสี่ตันเก้าร้อยนะครับ น้ำหนักบรรทุก
น้ำหนักบรรทุกสี่ตันแปด
นะนี่ฝาท้ายยังสวยเลย กระบะก็สวยนะ เดี๋ยวรอล้างก่อนนะครับนี่รถมาใหม่ก็มีประมาณนี้นะครับ อาทิตย์นี้เข้ามา
ใช่
หัวลากก็มีเยอะหลายราคา ตอนนี้สามหกเหลือเหลือแค่หัวเหลืองเนาะตอนนี้
ใช่ค่ะเหลือแค่หัวเหลืองอยู่หัวเดียวนะ
อ่า
หัวเอ่อรับของ ดี เอช แอล อะค่ะ ปีห้าหก
อ่าเดี๋ยวตอนนั้นเลขมาอยู่ประมาณสักเจ็ดหมื่นเจ็ดแสนโลเจ็ดแสนโล
อย่างคันนี้ที่ว่าเราเรารีวิวไปสองคันอะรอบนั้นอะคันนี้ก็ขายไปแล้วนะคะ
ตอนนี้ ใช่ ไปแล้ว อันนี้ก็รอเก็บงานให้ลูกค้าก่อนนะก่อนส่งมอบ อืม
ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถที่เข้ามาใหม่หรือว่ารถที่มีอยู่นะคะ สามารถโทรมาได้ที่สองเบอร์ เบอร์พี่ทิพย์ศูนย์เอ่อเก้าสี่หกสองเก้าหนึ่งสี่เก้าสี่เบอร์แปมก็เบอร์ศูนย์หกสามเก้าสองเก้าหนึ่งหนึ่งสี่หกนะ
มีสองเบอร์ครับ
หรือไม่ก็เอ่อ add เบอร์แปมไว้แล้วก็ทักไลน์แปมมาได้ ลูกค้าที่แบบว่าอยากรู้เอ่อความภายในอะภายในของรถหรือว่าเลขไมล์ของรถคันไหนคันไหนสามารถแคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ส่งมาที่ไลน์แปมได้เลยเดี๋ยวแปมจะส่งเพิ่มเติมให้
เนาะ
หรือว่าพวกรายละเอียดแบบ เอ่อเงินดงเงินดาวเงี้ย ทักไลน์แปมมาได้เลยนะคะ
อยากได้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมส่งมาได้หมด
เพิ่มเติมก็มาได้ตลอดเลย
นะ
สำหรับวันนี้นะคะแปมก็ขอจบคลิปเท่านี้ดีกว่าเนาะมันเริ่มจะนานแล้ว <laughs> ได้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ
เดี๋ยวแปมพารอบหน้าเดี๋ยวแปมพาทำเป็นคลิปเอ่อหกล้อไหมหกล้อตู้ไหม
หกล้อดำ โอ้หกล้อตู้ได้ได้
เป็นหกล้อตู้แล้วกันเนาะ
เดี๋ยวพาดูมีหลายคัน
มีอยู่หลายคันเหมือนกันนะคะ
มีมีหลายคัน แต่มีแค่สองยี่ห้อเท่านั้น
ฮีโน่และอีซูซุ
อ่า นี่ เอฟ อาร์ ร้อยเก้าสิบนี้ไปแล้ว ยังเหลือแค่สอง สองร้อยสิบนะ
สองร้อยสิบ
ที่เป็นหกล้อนะครับตัวนี้
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ
อ่า
<laughs>
แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ